ASML ถ้าใครอยู่ในแวดวงเทคโนโลยีคงไม่มีใครไม่รู้จักชื่อนี้แน่นอนครับ เพราะนี่คือบริษัทที่เรียกได้ว่ากุมหัวใจของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ทั้งโลกเอาไว้เลย ล่าสุดเขาเพิ่งจะประกาศผลประกอบการออกมาครับ แล้วตัวเลขบางตัวเนี่ยก็ทำเอานักลงทุนต้องขมวดคิ้วกันเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่ คำถามมันก็คือทำไมล่ะครับ ทำไมบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ระดับนี้ ถึงยอมให้ตัวเลขกำไรของตัวเองลดลง ฟังดูมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่เลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องนี้มีอะไรที่ลึกซึ้งกว่าที่เห็นเยอะเลยครับ คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ทั้งหมดเนี้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของงบการเงินรายไตรมาสธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการเดิมพันครั้งสำคัญ เดิมพันที่ว่ากันว่า มีอนาคตของวงการเทคโนโลยีทั้งหมดเป็นเครื่องต่อรองเลยทีเดียว ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยก็คือ ASML เขากำลังเล่นเกมยาวอยู่ครับ เหมือนกับว่ายอมเจ็บตัวนิดหน่อยในวันนี้ เพื่อที่จะกวาดชัยชนะทั้งหมดในวันข้างหน้า คือยอมสละตัวเลขสวยๆในระยะสั้น เพื่อที่จะครองตลาดแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในระยะยาวนั่นเองครับ โอเค แล้วไอ้ที่ว่ายอมเจ็บเนี่ย มันเจ็บแค่ไหนกัน เรามาดูต้นทุนระยะสั้นที่ว่ากันดีกว่าครับ เริ่มจากตัวเลขที่ทำให้หลายคนตกใจกันก่อนเลย อย่างแรกเลยนะครับ เงินสดในมือบริษัทครับ หายไป สองพัน กว่าล้านยูโร ใช่ครับ ฟังไม่ผิด สองพัน กว่าล้านยูโรภายในไตรมาสเดียว แต่เดี๋ยวก่อนนะ เงินก้อนมหึมานี้ไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันถูกเปลี่ยนไปเป็นการลงทุนครั้งใหญ่เพื่ออนาคตของบริษัทครับ ยังไม่หมดแค่นั้นครับ ผลกระทบมันลามมาถึงกำไรด้วย อัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross margin เนี่ย ก็ลดลงเหมือนกัน จากเดิมที่สูงถึง ห้าสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เหลือ ห้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ แม้แต่ธุรกิจบริการที่ปกติแล้วเป็นเหมือนวัวนม เป็นแหล่งรายได้ที่มั่นคงมากๆของบริษัท ก็ยังลดลงไปเหมือนกัน ทีนี้ภาพรวมของกำไรมันก็เลยดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ ในระยะสั้นนี่แหละครับ เอาละครับ พอเห็นตัวเลขที่ไม่ค่อยดีแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วทำไมล่ะ อะไรคือสาเหตุที่แท้จริง ซึ่งคำตอบทั้งหมดมันซ่อนอยู่ในกลยุทธ์การลงทุนที่ยิ่งใหญ่มากๆของบริษัทครับ และนี่ก็คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดครับ เทคโนโลยีที่เรียกว่า High Nano EUV มันคือเครื่องจักรที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกตอนนี้เลยนะครับ เป็นเครื่องเดียวที่สามารถผลิตชิปเจเนอเรชันใหม่ๆสำหรับ เอ ไอ ได้ ซึ่งแน่นอนของที่มันจะเปลี่ยนโลกได้ขนาดนี้ ต้นทุนการวิจัยและพัฒนา มันก็ต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว นี่แหละครับ คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดว่าทำไมอัตรากำไรถึงลดลง ก็เพราะ ASML กำลังแบกรับต้นทุนก้อนโตของการเป็นคนแรก และคนเดียวในโลกที่สร้างเครื่องจักรสุดยอดนี้ขึ้นมาได้นั่นเองครับ โอเค จ่ายไปเยอะขนาดนี้ แล้วผลตอบแทนมันอยู่ตรงไหน เรื่องนี้มันต้องมีอีกด้านของเหรียญสิ ใช่ครับ และนี่คือจุดที่เรื่องราวทั้งหมดจะพลิกกลับด้านเลยครับ เราจะไปดูกันที่ตัวเลขที่สำคัญที่สุดในรายงานฉบับนี้ นั่นก็คือยอดสั่งซื้อครับ และนี่คือไฮไลท์ของจริงครับ ยอดจองสุทธิในไตรมาสเดียว พุ่งไปถึง ห้าจุดสี่ พันล้านยูโร เกือบจะทำสถิติสูงสุดใหม่เลยนะครับ ตัวเลขนี้มันเหมือนเป็นเสียงสะท้อนจากตลาดที่ตะโกนบอก ASML ว่า เราเห็นอนาคตในเทคโนโลยีของคุณ และเราต้องการมันมาก ทีนี้เราลองมาเจาะลึกกันหน่อยว่า ในยอดสั่งซื้อมหาศาลนี้มีอะไรบ้าง ปรากฏว่า สอง ใน สาม เลยนะครับ เป็นออเดอร์ของเครื่อง EUV ซึ่งเป็นรุ่นที่ล้ำที่สุด และก็ทำกำไรได้ดีที่สุดของบริษัทด้วย แล้วเขาสั่งไปทำอะไรกัน คำตอบนี่ชัดเจนมากครับ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของออเดอร์ทั้งหมดเนี่ย เขาจะเอาไปผลิตชิปที่เรียกว่า Logic Chips ครับ หรือพูดง่ายๆก็คือ สมองของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมองของ AI และซูเปอร์คอมพิวเตอร์ครับ พอเห็นภาพแบบนี้แล้ว ทุกอย่างมันก็เริ่มเชื่อมโยงกันใช่ไหมครับ จิ๊กซอว์ทุกชิ้นมันเริ่มต่อกันจนเห็นภาพใหญ่แล้วว่า กลยุทธ์ทั้งหมดที่ ASML ทำเนี่ย มันมีแรงขับเคลื่อนที่ทรงพลังมากๆ อยู่เบื้องหลังเพียงอย่างเดียว ใช่แล้วครับ AI นั่นเอง การปฏิวัติของ AI นี่แหละครับ คือคำตอบทั้งหมด โลกกำลังต้องการ AI ที่ทรงพลังขึ้น ซึ่งนั่นก็หมายความว่า โลกต้องการชิปที่ล้ำสมัยขึ้น และในตอนนี้มีแค่บริษัทเดียวในโลกเท่านั้นที่สร้างเครื่องจักรสำหรับผลิตชิปเหล่านั้นได้ ก็คือ ASML ครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปกลยุทธ์ทั้งหมดในภาพเดียว มันก็คือการแลกเปลี่ยนครั้งใหญ่นี่แหละครับ ASML ยอมเจ็บตัวทางการเงินในตอนนี้ เพื่อวางตำแหน่งตัวเองให้เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่โลกของ AI จะขาดไปไม่ได้เลยในอนาคต ขนาดในรายงานของบริษัทเองยังเขียนไว้ชัดเจนเลยนะครับว่า ปัญญาประดิษฐ์คือตัวขับเคลื่อนหลักเชิงโครงสร้างสำหรับธุรกิจของ ASML เรียกได้ว่าเป็นการยอมรับอย่างเป็นทางการเลย สุดท้ายนี้มันก็เลยมาถึงคำถามสำคัญที่ ASML โยนมาให้ตลาดและพวกเราทุกคนได้คิดตามกันครับว่า ในยุคที่ AI กำลังจะกลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง การเดิมพันที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ของ ASML มันจะคุ้มค่าหรือเปล่า คำตอบคงมีแต่อนาคตเท่านั้นที่จะบอกเราได้ครับ